ชูวิทย์เคลื่อนไหวปูดดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลผลักไปเป็นฝ่ายค้าน ภายหลังจากเลือกตั้ง 66 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่หลายฝ่ายต่างจับตา และคงมีกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง กับการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลของพรรคร่วม 8 พรรคโดยในสัปดาห์นี้จะมีนัดหารือเฉพาะตำแหน่งประธานสภา รวมตั้งโควต้าเก้าอี้กระทรวงต่างๆของคณะรัฐมนตรีพิธาหนึ่งล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ออกมาเคลื่อนไหวปูดดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลโดยผลักไปเป็นฝ่ายค้าน ดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลมีการเจรจาลับผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาสวผ่านฉลุย 376 ได้จัดตั้งรัฐบาลแน่นอกจากนี้ยังรายงานเพิ่มแจ้งว่าก้าวไกลเสี่ยงเกินไปพิธาไปไม่ถึงฝันประชาชนมีสิทธิ์รู้เบื้องหลังว่านักการเมืองทำอะไรกันอยู่ตอนหาเสียงทำให้มีข่าวกันทุกวี่ทุกวันกรอกใส่หูให้คนจำได้แต่พอเลือกตั้งเสร็จดันไปทำอะไรลับๆล่อๆไม่ให้คนเห็นเจรจาดีลลับตลบหลังประชาชน ลืมที่หาเสียงไว้กันได้ไง